เพิ่มสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้เร็วแรงแบบสุดๆทุกเครือข่าย ใครที่มีปัญหาเน็ตช้าเน็ตอืด ไปดูวิธีกันเลยครับ ให้เราไปที่การตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือเราครับ ไปที่การตั้งค่า แล้วให้เราไปที่เครือข่ายและอินเทอร์เน็ต แล้วให้เราไปที่การ์ดหรือว่าซิมการ์ดเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ แล้วถ้าเกิดว่าของใครมีซิมหนึ่งซิมสองเนี่ย แล้วท่านผู้ชมเนี่ยใช้ซิมเน็ตจากซิมช่องไหนอยู่ ในที่นี้คุณหนึ่งใช้ซิมเน็ตจากซิมหนึ่งตัวนี้ เราก็กดเลือกซิมหนึ่งไปเลยครับ แล้วให้เราเลื่อนหาครับ ชื่อจุดเข้าใช้งาน นี่ ในที่นี้คุณหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ ชื่อจุดเข้าใช้งาน กดเข้าไปครับ จะเข้ามาในหน้าแบบนี้ หน้านี้เขาเรียกว่าหน้า เอ พี เอ็น ซึ่งเมนูของท่านผู้ชมเนี่ย อาจจะแตกต่างจากของคุณหนึ่ง เพราะว่ามือถืออาจจะต่างรุ่นต่างยี่ห้อกันนะครับ ยังไงก็ให้เข้ามาในหน้าของ เอ พี เอ็น ให้ได้แบบนี้นะครับ ซึ่งของคุณหนึ่งเนี่ยมันเข้ามาที่ชื่อจุดใช้งานใช่ไหมครับ ไอ้ตรงนี้แหละที่มันอาจจะต่างกันนะครับ ยังไงก็พยายามหาในหน้านี้ให้ได้ครับ หน้านี้จะเขียนว่า เอ พี เอ็น นะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่ง เอ พี เอ็น เนี่ยเขาก็จะมีจากโรงงานจากเครือข่ายที่ท่านผู้ชมใช้อยู่เนี่ยเขาสร้างมาให้อัตโนมัติอยู่แล้วแบบนี้นะครับ ในที่นี้ของคุณหนึ่งใช้ซิม เอ ไอ เอส อยู่ มันก็จะถูกเลือกแบบนี้ ในที่นี้เนี่ยเราจะไม่เข้าไปทำการเปลี่ยนแปลงแก้ไขการตั้งค่าของโรงงานเขานะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ยังสามารถกลับมาใช้การตั้งค่าตัวเดิมได้อยู่นะครับ ดังนั้นครูหนึ่งจะพาพวกเราสร้างขึ้นมาใหม่อีกอันหนึ่งครับ เพื่อให้เราสะดวกต่อการใช้งานนะครับอ่ะในที่นี้ให้เราไปหาเครื่องหมายบวกครับ ในที่นี้ของครูหนึ่งอยู่ตรงนี้ กดบวก แล้วสร้าง เอ พี เอ็น ตัวใหม่ขึ้นมาตามที่ครูหนึ่งจะแนะนำดังต่อไปนี้ครับ ชื่อ กดไปที่ชื่อครับ แล้วพิมพ์ลงไปตามนี้ครับ สี่จุดสี่จุดแปดจุดแปด ตามนี้นะครับ แล้วกดตกลง ตัวต่อมาครับ เอ พี เอ็น แล้วให้เราพิมพ์ลงไปตามนี้ครับ สี่จุดสี่จุดแปดจุดแปด เว้นวรรค ห้า G ตามนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดตกลง ตัวต่อมาครับ เซิร์ฟเวอร์ กดเข้าไปครับ ให้พิมพ์ลงไปตามนี้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี โอ โอ จี แอล อี ดอท ซี โอ เอ็ม ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม ตามนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดตกลง แล้วเลื่อนลงไปครับ ไปหาประเภท เอ พี เอ็น นี่ครับ ประเภท เอ พี เอ็น ให้เรากดเข้าไปครับ บางเครื่องเนี่ยมันจะมีเป็นตัวเลือกให้เราเลยนะครับ ถ้าเครื่องของท่านผู้ชมท่านใดนะครับ เป็นตัวเลือกให้เราเห็นนะครับ ก็ให้เราเลือกคำว่า default นะครับ แต่ในที่นี้เครื่องของครูหนึ่งเนี่ยมันไม่มีตัวเลือกให้เลือก ดังนั้นเนี่ยให้เราพิมพ์ลงไปตามนี้ครับ D E F A U L T default ตามนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดตกลง ตัวต่อมาครับ Protocol เอ พี เอ็น กดเข้าไปครับ ให้เราเลือก ไอ พี วี สี่ slash ไอ พี วี หก ตัวนี้ครับ ถ้าของใครนะครับ ไม่มีตัวเลือกแบบของครูหนึ่งนะครับ ก็ให้พิมพ์ลงไปครับ ถ้าเกิดว่ากดขึ้นมาแล้วมันเป็น มันไม่ได้เป็นตัวเลือกแบบนี้ แต่มันเป็นบรรทัดเดียวให้เราเขียนหรือพิมพ์ลงไปนะครับ เราก็พิมพ์ไปตามนี้เลยครับ ไอ พี วี สี่ slash ไอ พี วี หก ตามนี้นะครับ อ่า ในที่นี้ของครูหนึ่งมีก็เลือกตามนี้เลย ถ้าใครมีเหมือนของครูหนึ่งแบบมีตัวเลือกให้ติ๊กอะครับ ก็ติ๊กแบบนี้ไปเลยนะครับ อ่าในที่นี้ครูหนึ่งติ๊กแบบนี้แล้วนะครับ อ่า ตัวต่อมาครับ โปรโตคอลการโรมมิ่ง เอ พี เอ็น ตัวนี้ครับ ให้กดเข้าไป ในที่นี้นะครับ เราจะไปเลือกที่ ไอ พี วี สี่ slash ไอ พี วี หก ตัวนี้ครับ ตัวที่สาม จะเหมือนกับตัวแรกเลยนะครับ อ่า เลือกตัวนี้ ตัวต่อมาให้ไปที่ Bearer กดเข้าไปครับ เขาจะถูกติ๊กว่าไม่ระบุอยู่แบบนี้ ให้เราติ๊กเครื่องหมายไม่ระบุออกครับ แล้วให้ติ๊กเลือกตามนี้ ตัวแรก S S P A P ตัวนี้ครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกไป ตัวที่สอง S S P A ตัวนี้ครับ ตัวที่สาม U M T S ตัวนี้ครับ U M T S ตัวนี้ ตัวที่สี่ E S R P D ตัวนี้ครับ กดติ๊กขึ้นมาอย่างนี้ครับ ให้ได้ทั้งหมดสี่ตัวตามนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดตกลง หลังจากนี้แล้วให้เราไปกดที่จุดสามจุด เครื่องของท่านผู้ชมอาจจะอยู่ด้านล่างอยู่มุมซ้ายหรืออยู่มุมขวานะครับ ในที่นี้ของคุณหนึ่งจุดสามจุดคือจะอยู่มุมขวาบนแบบนี้นะครับ ดังนั้นให้กดไปที่จุดสามจุดครับ แล้วเลือกบันทึก เขาจะเด้งกลับไปที่หน้าการตั้งค่า เอ พี เอ็น ตัวแรกของเรานะครับ ซึ่งจะมี เน็ตจากตัวเครื่องที่เขาระบุไว้ให้เราตัวแรกมันจะถูกจุดไว้แบบนี้นะครับ อย่างที่คุณหนึ่งบอกไว้ข้างต้นนะครับ และตัวที่คุณหนึ่งแนะนำให้พวกเราเซตตั้งค่านะครับ มันจะไปอยู่ตรงนี้แล้วแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะให้พวกเรามาดูการเปลี่ยนแปลงครับ เมื่อเรากดเลือกตัวนี้นะครับ สัญญาณ เน็ตของเราเนี่ยมันจะหายไป แล้วมันจะเริ่มทำการตั้งค่าที่เรากำหนดไว้ทั้งหมด เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคุณจะกดเลือก กดเลือกครับ สังเกตเห็นไหมครับว่าสัญญาณเราหายไปหมดเลย ทีนี้ถ้าของใครเกิดปัญหา ในกรณีเดียวกับของคนหนึ่งเห็นไหมครับ กดปุ๊บ การตั้งค่ามันไม่ยอมไปอยู่ที่การตั้งค่าใหม่ ถ้ากรณีแบบนี้ให้เราไปเซตการตั้งค่าเพิ่มเติม สาเหตุที่คุณหนึ่งแนะนำให้พวกเราเซตการตั้งค่าตามที่คุณหนึ่งแนะนำมาทั้งหมดนั้น ในวิธีนั้นจะเป็นวิธีในส่วนของเครื่องหรือซิมการ์ดเครือข่ายของท่านผู้ชมเอง หรือของพวกเราเองเนี่ยที่รองรับในระบบ ห้าจี ดังนั้นมันจะไม่สามารถใช้ในส่วนของการตั้งค่าที่คุณหนึ่งแนะนำมาทั้งหมดได้เนี่ยสังเกตดูอีกทีนึงครับ กดอีกทีนึง เดี๋ยวมันจะดีดขึ้นไป ถ้าใครเจออาการแบบเนี้ยก็คือมันดีดขึ้นแบบนี้ให้พวกเราไปเซตการตั้งค่าเพิ่มเติมตามที่คุณหนึ่งแนะนำดังต่อไปนี้ครับ ให้เรากดไปที่ตรงนี้ก่อน กดเข้าไปใหม่ครับ แล้ว เลื่อนลงไปครับ ไปที่แบร์ ตัวนี้ครับ ให้เราติ๊ก ในการตั้งค่าตรงนี้ครับ เลือกทั้งหมดเลยนะครับ ให้เราเลือกทั้งหมดเลย ยกเว้นไม่ระบุตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกทั้งหมดเลย ติ๊กแบบนี้ครับ ติ๊กไป จะมีกี่ค่าก็ติ๊กไปให้หมดเลยนะครับ ในที่นี้นะครับ อ่า เลือกให้ได้แบบนี้ เมื่อได้แบบนี้แล้วกดตกลง แล้วให้เรากดไปที่จุดสามจุด เลือกบันทึก เขาจะเด้งมาที่หน้าการตั้งค่าหลักที่เป็น เอ พี เอ็น แบบนี้เหมือนเดิมนะครับ อย่างที่คุณหนึ่งบอกไว้นะครับ ทีนี้ เราจะทำการเลือกกดเลือก สังเกตตรงนี้ครับ สัญญาณหายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งสัญญาณจะกลับขึ้นมา กลับขึ้นมาแล้วนะครับ และที่เราถูกเลือกก็ยังถูกเลือกได้อยู่ มันจะไม่เด้งไปที่หน้าหลักของระบบที่เขาเซตไว้เรานะครับ ในที่นี้มันถูกบังคับในส่วนการตั้งค่าของเราแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วนะครับ ทีนี้ให้เรากดออกมาได้เลยครับ ถ้ามีแอปอะไรเปิดค้างอยู่ก็แนะนำให้กดปัดออกไปให้หมดเลยนะครับ หลังจากที่เราทำการเซตการตั้งค่าและเลือกการตั้งค่าที่เราเซตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาทำในขั้นตอนต่อไปนี้ได้เลยครับ ปัดหน้าจอลงมา แล้วให้เรามาเลือกโหมดเครื่องบินตัวนี้ครับ กดเปิดโหมดเครื่องบินก่อนครับ การเปิดโหมดเครื่องบินนะครับ จะเป็นการตัดสัญญาณเน็ตทั้งหมดเลย ตัดออกทั้งหมดเลย แล้วรอแป๊บหนึ่งครับ นับหนึ่งถึงห้าในใจก็ได้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เมื่อได้ตามนี้แล้วเราก็กดปิดโหมดเครื่องบินครับ แล้วมาดูตรงนี้ครับ ข้อมูลมือถือเราจะทำงาน ถ้ามันไม่ทำงานเราก็กดเลือกให้มันทำงานซะนะครับ ข้อมูลมือถือ เพราะในที่นี้เราจะไม่เกี่ยวกับ Wi-Fi นะครับ เกี่ยวกับซิมการ์ดของเรา แล้วรอดูครับ อ่า สัญญาณเน็ตเรามาแล้วนะครับ ตรงนี้